สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้เรายังคงติดตาม หัวหน้าจร๊ยเรา นี่ยังคาใจนะ ยังไม่ยอมหยุดหาปลาครับดู นู่นในมือถือปลามาอีกแล้ว ปลามันผุดมาจากขี้โคลนครับตั้งแต่ปล่อยให้มันแห้ง ปลาก็เลยผุดขึ้นมาจากขี้โคลนดูในมือดิปลาหลดอีกแล้ว ได้กี่ตัวไม่รู้ วันนี้ก็จะเป็นงานทอยดินเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะทอยดินเหมือนเดิม หลังจากสูบน้ำแห้งไปแล้ว จับปลาไปแล้ว เมื่อวานก็ทำงานได้แป๊บหนึ่งโผล่มากี่ตัวโผล่มากี่ตัว โอ้นู่นนู่นนู่นจับแล้วมีการเอามาขังไว้ในนี่นะนี่ปลาโหลดไหนอยู่โอ้แกบอกว่าอยู่ตรงกลางอยู่นี่แหละฮะยังเก็บไม่หมดนะยังจับไม่หมดยังมีให้เหลืออยู่โอ้โอ้โอ้นุ่นก็ผุดมาอย่างนั้นนั่นนั่นนั่นยังมีเหลืออีกนะแต่มันจะโผล่ขึ้นมาจากขี้โคลนครับแกเห็นแล้วแกก็จับมาไว้ในนี้สองตัวนี่อ่ะได้ทำงานต่อแล้วสายๆแล้วแกมาทำงานตั้งแต่เช้านะแต่เพิ่งรับประทานข้าวเมื่อกี้นี่เองเพิ่งรับประทานข้าวเมื่อกี้ข้าวเมื่อกี้ที่กินไม่ใช่ข้าวข้าวเช้านะแต่กินเกือบจะห้าโมงเช้าอยู่แล้วเพราะว่าอะไรกินกาแฟไปก่อนเลยกินข้าวไม่ลงเมื่อกี้ไปกินดูกินกินง่ายๆหัวหน้าจร๊ยเจ้าของเขาย่างหมูย่างกุ้งให้กินแต่กุ้งไม่แตะแตะแต่หมูกับข้าวจานหนึ่งไม่ใช้ช้อนใช้มือเอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอะดูดิฝั่งนี้เขาก็สูบน้ำอีกนะเพราะว่าจะขยายบ่อไปจนถึงคันคลองนู่นเลยน้ำกำลังเริ่มแห้งฮะเดี๋ยวก็มีปลาอีกคอยดูเหอะ <laughs> มาทำงานที่นี่มีแต่ปลากับปลาหาแต่ปลาอืมโอ้เอื้อมสุดบูมเลยเหมือนกันเกือบจะไม่ถึงฟีนดินครับฟีนดินไปกองไว้นู่นไปปั้นคูให้เขาแต่งให้มันสวย นี่ดูสภาพบ่อเห็นก่อนครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเอาตรงนู้นอีกนะ ตรงที่ทอยเนี่ยทอยขึ้นมาอีก ดูแล้วอีกหลายวัน งานนี้ชิวๆทำไปเรื่อยๆ เป็นงานเหมาเป็นวันครับ ไม่ได้เป็นชั่วโมงนะ เหมาเป็นวัน วันละหมื่นสาม หมื่นสามนี่ก็สองโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น วันละแปดชั่วโมงฮะ นี่แกก็ทำของแกไปเรื่อย ทีมงานแกก็ วิ่งดินอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่า เป็นสถานที่ที่ห้ามถ่ายฮะ ผมก็เลย ถ่ายไม่ได้ ก็เลยให้ดูแต่เจ้าส้มเช้งนี่แหละ เอ๊ะ รู้สึกว่าฝาข้าง จะมีรอยบุบเข้าไปนะ ตรงที่เขียนป้ายว่าซาซิกร้อยสามสิบ นี่อย่าสังเกตดู นี่ฮะ หัวหน้าไปล่ออะไรมาแล้วป่ะเนี่ย บุบหรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีรอยบุบหน่อยนะ สงสัยไปเล่นกับต้นไม้แล้วตะทะ เล่นเล่นกับต้นไม้แล้วมั้ง อย่าสังเกตดูให้ดีนะ ตรงที่เขียนคำว่าซาซิกร้อยสามสิบเนี่ย เหมือนมันจะบุบบุบหน่อยนะ แต่ไม่เยอะหน่อยหนึ่ง เนี่ยแหละเล่นกับต้นไม้เยอะจัด แต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่ไม่เป็นไรนะ ไม่ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าสังเกตจะเห็น ไม่มีจมนะครับ เพราะสภาพพื้นล่างแข็งอยู่แล้ว เห็นอยู่แล้ว ว่าแข็ง ไม่มีจม สภาพมันดูน่าจมนะ แต่ไม่จมครับ เพราะว่าพื้นข้างล่างดินแข็ง นี่แหละทอยเนี่ยทำให้เป็นบ่อเดียวกันจนถึงคันคลองนะฮะ ก็เหลือบ่อนี้บ่อสุดท้ายครับ บ่อนี้บ่อสุดท้ายก็น่าจะจบแล้วนะ งานที่นี่ แต่กว่าจะเสร็จบ่อนี้ก็หลายวันเหมือนกัน น่าจะประมาณสามวันได้ ดูแล้ว ล่อเป็นแสนเลยงานนี้ น้ำก็เต็มบ่อนะ นี่ สูบ ไปอีกบ่อหนึ่งกลับมาอีกบ่อหนึ่งโอ้โห ขยันสูบ ไม่ให้เสียน้ำครับ ไม่ให้น้ำไปไหน วนอยู่นี่แหละ ขุดเสร็จก็สูบใส่กลับคืน สูบเสร็จก็ใส่กลับคืนครับ นี่ เดินแล้ว เดินไปแล้ว เอาดินโยงไปตรงนู้นนะครับ เพราะว่าตรงนั้นทีแรกมันเป็นรอยเว้าครับ ต้องปั้นคูให้มันเสมอกัน นี่ ก็จะอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันครับ ทอยดินไปปุ๊บ พอเต็มก็ต้องขึ้นไปตัก แล้วก็ลงมาตักใหม่ นี่แหละทำแบบนี้แหละทั้งวัน ไอ้หลุมนี่ก็ยังไม่เต็มนะเนี่ย นี่นี่ก็ต้องเอาไปทอยใส่อีกนะให้มันเต็ม จะมาเสียเวลาเนี่ยแหละตอนทอยทอยดินนี่แหละฮะ ถ้าจับเวียงจับเวียงเลยอะ ไม่นานแต่นี่มันช้าเวลาที่ทอยดินเนี่ย นี่โยงไปครับ ตรงไหนมีที่รอยเว้ารอยอะไรก็เอาไปยัดให้หมด ให้มันเต็ม ให้มันได้คูสระที่กว้างเท่ากันนะ แปลกนะมานี่ไม่มีปลาไหล มีแต่ปลาหลด แต่ถ้าทักคลองอ่ะ มันจะมีปลาหลดอยู่ เอ้ยมันจะมีปลาไหลอยู่ แต่ถ้าในบ่อนี่ไม่มีปลาไหล สงสัยไม่ชอบดินแบบนี้มั้งปลาไหลเนี่ย อ่ะเกลี่ยเสร็จแล้วก็เดินไปครับ เดินไปเดินไปแต่งก่อน นี่ เดินไปแต่งให้เป็นรูปเป็นร่างฮะ ฝั่งนู้น จะข้ามไปก็ไม่มีที่ข้าม แต่หัวหน้าจร๊ยบอกเวลากลับบ้านปุ๊บเดินข้ามได้อยู่นี่กดต้องกดนะ เพราะว่าดินตรงนั้นมันไม่มีฮะเราเอาไปเสริม ต้องทำชั้นล่างให้มันแน่น นี่เวลากลับบ้านก็เดินข้ามทางนี้ได้อยู่ เดินลุยลงน้ำก็ได้อยู่เพราะข้างล่างมันแข็ง เห็นหัวหน้าจร๊ยบอกว่าเจ้าของก็ต้องการอยากจะให้บ่อนี้มันตื้นครับ นี่แหละ ดินที่เยอะๆนี่แหละ จะลงเอาลงไปข้างล่างนี่แหละ ทำให้มันตื้นลงฮะ อันนี้มันลึกเกินไปว่างั้น เวลาเปิดบ่อฟิชชิ่งมันจะได้ตกง่ายๆ จะได้ไม่ลึก อ่ะ แล้วแต่มุมมองครับ แล้วแต่เจ้าของเขา ตกเข้าไป มีต้องสี่ห้าบ่ออยู่ตรงนี้ อ่ะ วันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับ มาทุกวัน มาให้รู้ว่ายังทำงานอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เดี๋ยวมีข่าวดีมาบอกนะครับ ผมได้รับข่าวดีมาจากหัวหน้าจร๊ยว่า อีกไม่เท่าไหร่ เจ้าปีศาจจะได้ลงงานหลวงแล้วนะฮะ งานหลวงครับ รับรองสนุกแน่ โหดมันฮา เดี๋ยวคอยดูครับว่า เจ้าปีศาจกับเจ้าส้มเช้ง ไม่แน่อาจจะมีเจ้าคุณปู่ไปด้วย จะลงทั้งหมดสามคันเลยหรือเปล่า เดี๋ยวลองคอยติดตาม เห็นแกบอกผมเมื่อกี้นี่แหละ ว่าเฮียสาเอารถหกล้อมาช่วยวิ่งด้วยเด้อ งานหลวงผมใกล้จะออกแล้ว ผมก็เลยยังไม่รับปาก เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวดูก่อน แต่ถ้าไม่ ถ้าหกล้อดำไม่พอจริงๆ ยังไงผมก็จะเอามาช่วยสักคันสองคัน บอกกันไว้แล้ว ถ้าไม่พอจริงๆนะ เดี๋ยวดูก่อน แต่แกบอกว่าประมาณต้นเดือนหน้านี่แหละ ได้ลงงานหลวงแน่นอน ทีนี้แหละ เราได้ได้เห็นเจ้าปีศาจแล้วครับ แต่เจ้าปีศาจนี่ได้บูรณะนะ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะ เช็คไว้เรียบร้อยแล้ว เช็ครถเช็คลาไว้พร้อมแล้วครับ พร้อมลุย อย่าได้เห็นอะไรใหญ่ๆ ฟันแหลมๆ คอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ